ยเสี่ยบอยแซงสองแซงสามเลยตัวนี้ ป้าติโท ออกที่สามวะ
นี่มาก่อนหมู่เลย
ออกที่สามที่สี่คิวสามคิวสี่ครับ อันนี้มาก่อนหมู่ครับ ป้าด
น่าใช้นะมันแรง รุ่นนี้มันน่าใช้มันสุดยอดจริงๆ
มันสุดยอดครับ มันแรงอ่ะ
โอ้โหทำไมคุณแรงจังเลย
มันแรงอ่ะ
โอ้โหเมื่อกี้นี่เห็นเป็นคันที่สาม
ออกไปคิวที่สี่ออกไปคิวที่สี่มาคิวแรกครับ น่าใช้ น่าซื้อมาใช้ครับ
รุ่นนี้มันแรง
ผมขับรุ่นไหนมันก็แรงหมดแหละครับ
เอ๊ะคนมันแรงหรือเปล่าวะ โอ้โห
แปด
เหยียบ
นี่
ไอ้ซับสองซับสามเลย
สามแล้วนี่
ไปซับสี่อีก ดึงดึงดึงหมดนี่
เอ้า คันนี้ออกไปทีหลังคือมาก่อนหมู่ เอา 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 นี่แม่ คันนี้แม่ออกไปทีหลังคือมาก่อนหมู่ เอา <laughs> แรงวะ แรงวะ
ว่าจะเสีย
โอ้
แรงกว่าอีกครับ
เดี๋ยวพามาดูคันนี้ครับ
320 ครับ
เขาว่าดั้มร่วง มันเป็นยังไงพี่น้อง
เดี๋ยวมาดูนี่ดีกว่า ให้เสี่ยหมูมา
พืชสอดไปแล้วครับ
ดูหน่อยเป็นยังไง
ใส่วะ โอ้ ดูแกนครับ
อุ้ย
มันสิหักทับหัวเขาบ่นี่
เฮ้ย เสี่ยหมูอันตรายว่ะ
บ่น่าจะ
แกนก็เป็นสีวะ
โอ้ย แกนมันสุดลงเลยไง
อู้ แกนโคตรเลย
น้ำมันมันยังดันอยู่ไง
ใช่ตัวไหนเพิ่นบอกว่ามันหักวะ
นี่ ฐานมันน่ะ
ไหน
นี่ เบิ่งทางข้างเนี่ย ไปเบิ่ง นี่ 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 นั่น
โอ้ ตัวพุ่น ตัวพุ่น
เออ มันเห็นบ่ มันสุดลง ปึ๊บ แล้วที่นี่มันก็หลุดออกจากบูชเนาะ
เออ
เดี๋ยวเบิ่งทางใต้ครับ มันอยู่จังใดวะ โอ้ ข้างเสือเผ่าเลย
เบิ่งเด้อ เบิ่งเอาเด้อ ผมบ่เห็นเด้อ เห็นบ่พี่น้อง เห็นก็เห็นเด้อ ผมเห็น
โอ้
อันตรายมาก
อันตรายครับ
คนยกสูงๆ เนาะ ตึ้งหัวแตกเด้
โอ้ย คันยกสูงนี่ ถ้าดินหลายคนขับมีสิทธิ์ข้อหักครับ กระโดดเลยเหรอ
อันตรายมาก
โอ้ย พี่ครับ มันมาขังอยู่พี่ เนี่ย หลุดออกจากตรงนี้แหละ
ไม่ดีเลยนะ
เนี่ยครับ ผุ่นมันห้อยมันหลุดออก มันแตกตัวนั้น แล้วมันก็สุดนำ
โอ้ย แบบ ตัวนั้นมันสุด
เออ แบบฐานมันก็สุดปุ๊บ แล้วไอ้นั่นมันก็แตกนำนั่น เบ้ามันแตก
แกนโคตรเลยว่ะ บ่แม่นโคตรธรรมดาแบบ คือหำแมงข้ามไหม
หำแมงข้าม <laughs> หำแมงข้าม เอาอีกแล้ว หำแมงข้าม
เนี่ย
เป็นตาย้านครับ เป็นตาย้าน
แม่น น่าจะรถบ้านละวะเนี่ย แม่นเนาะ
เออ หลายมื้อ หลายมื้อแล้ว
แม่นใหม่ดอก บ่แม่นห้อยใหม่ดอก
หลายมื้อแล้ว
เออ
สองมื้อ ประมาณสองมื้อแล้วมั้ง
แม่นเนาะ โอ้โหทุกคน
ดูแกนครับดูแกน สังเกตเบื้องแกนกระบอกดำครับ แบบ งอเลย คันคนเคยเล่นแมงข้ามคือบักเสียมก็สิว่ามันก็คือหำแมงข้ามแหละครับจังสิ
แม่
จังสิมันสิงอๆจังสิล่ะ
เออ
โอ้อันตรายแฮง ต้องไปมันเช็คเบิ่งรถเจ้าของแล้วนี่
เออบุษนผู้อันตรายถึงคนขับแล้วเนี่ย
เออ กระซี่ดำบิดเลยตัวนึง
ฮะ
กระซี่ดำหรือกระซี่รถวะ นี่ไหมมองกระทงนี่ไหม
อุ้ยมันบีดออกเลยตัวนั้นเบิ่งว่ะเบิ่งว่ะเบิ่งนั่นนั่นนั่น
เออ กระซี่ดำคือกระซี่รถ
กระซีเทียมเลยเนี่ย
เฮ้ยกระซี่รถนี่แล้วเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งข้างนอกนี่
ฮะ อุ้ย อู้คันซี่กับเบี้ยวนะครับ
ยุบไปเลย
โอ้
กระซี่รถนี่แหละครับจะรับเต็มๆเลย
มันกระแทกแห้งเลยเนี่ย คิดว่านะ
โอ้ยงานเหมาเนาะเพิ่นว่างานเหมาไอ้หมูว่างานเหมาเนาะ
อุ้ยดูครับทุกคนผมให้ดูนะ
บิดไปเลยครับดูอะตรงเต้าเนี่ยยุบไปเลยครับ
แล้วทางฝุ่นกับเพื่อนดิ ทางฝุ่นกับเป็นเพื่อน โอ
ปาด้
เจ็บหนักครับอันนี้
ต้องไปเบิ่งรถเจ้าของนะครับว่ามันห่าวมันยังแบบฝ่าไปเชื่อมไว้ครับ นี่แหละครับสายแบกครับ
รถบอกเซ็กคือกันบอกเซ็กมันเป็นอันนั้นอันนี้มัน เหล่าๆไปขาตะกะเตนอ่ะ
คาตะกแตนมองเลย
ขาตะกะเตนตัวนี้นะตัวล่างเนี่ยที่มีเหล็กสอดอยู่นี่นะ ขาตะกะเตนตัวนี้นะ แม่นบัวแม่นขาตะกะเตนหรือขาอย่างวะ
นี่เขาเอิ้นขาตะกแตนนี่หัวหน้านี่นี่
เออก็นั่นแหละก็นี่ตัวนี้แหละ
เออ
มันเหล่าบงเนี่ยเหล่าบงเนี่ย
โอ้ยเล่ามองฐานมันนะ
เออ เช็คแซกต้องไปเช็คดูนะแซก อันตรายมากเลยนะ
เสกเอ้ย
โมเมนแค่ดำมันนั่นเด้อ
ลูกเมียก็มีแล้วเด้อ
โมเมนแค่ดำมันอันนั้นนี่คัสซี่เบิ่งครับ
เป็นหยัง
ไปเว้ยเลย
เออ
เออคัสซี่กับเบี้ยว โอ้ยมาอีกแล้ว
โอ้
ขาแรง โอ้ โอ้
โอ้ย เขาสิลบจังไดน่ะ
โอ้ มีจะคันแรงๆ
โอ้ยเขามีหม่องลบอยู่
ทีมงานนี้ รถจ้าง
เนี่ยครับ
จริงๆนี่เมื่อวานเห็นไปวิ่งกับ วันนี้มาโผล่นี่ได้ไงก็
เป็นอุทาหรณ์ครับสำหรับผู้ใดที่มีรถก็ ต้องหมั่นตรวจเช็คครับบ่มีภัยอยากให้เกิดครับ ใส่หลายนำล่ะครับเพิ่นว่างานเหมาใส่หลายพร้อมครับ
ทุกคน
มันก็
ไม่น่าเชื่อ
เอ้า มันหลวงทับหม้องนี้หรือติวะมันคือห้อย
ดั้มตกครับ เออมันบิดไปทางนี้เนาะ
อันนี้คือเบี้ยววะ เอาแล้วมันขึ้นได้จังไดนี่
ฮะ มันน่าจะอยู่ท่านี่แหละ ลงไปกับอยู่ท่านี่เลย
แล้วมันคือทับตัวนี้
เออวะโบแมนเขายกขึ้นเขายกขึ้นยังไงวะ
มันอาจจะยกขึ้นได้วะอ้ายวะ
แม่น บอกผมว่ามันลงปึ้งแล้วขึ้นว่ะแม่นวะ
เออเนาะ
เออน่าจะสั้นละ
ดัดคัสซี่
แมน
เปลี่ยนคัสซี่ดำ
อุ้ย
บ่เปลี่ยนกับบ่ใส่ได้บ่วะ
ผมจะให้ดูตรงนี้
เปลี่ยนชุดกระบอกใหม่ครับ
ดูทุกคนนะตรงนี้ปกติมันจะเสมอกันนะเสมอกัน
ดัดคัสซี่ใหม่ ดูครับ
ตรงเนี้ย
คัสซี่ยุ่มเข้าไปเลยครับ
นี่คัสซีแท้นะครับ
FRR นะเนี่ย
ถือว่า ไม่ใช่เรื่องเล่นๆบอกเลย ดูทางนี้ยิ่งชัด ทางนี้
งานเหมา
เยอะเลยนะ
ดีนะครับ ยกบ่ค่อยสูง เพิ่นว่ายกบ่ค่อยสูง
อีกเยอะเลย
ยกไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
อะไรแบบเนี้ย ตรงนี้ร้าวเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง เบื้องข้างหลังนะครับ
คนก็ต้องตรวจเช็คบ่อยๆนะครับล้างครับ มันจะเกิดไม่ใช่แกนคดหรืออะไรสักอย่าง คัดซีครับไปหมดเลย
ไปใส่ครับ
ไปเมืองสีส้มข้าม
ก็บ่เห็นมันไปใส่ครับ เห็นมันอยู่นี่แหละครับ
มันเดี่ยวหมดเลย
เห็นมันอยู่นี่แหละ มันบ่ได้ไปใส่เลย เฮ้ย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 ไผยิงวะไผยิงวะ
324อะไร
ตะปานคอปเตอร์
เขาเรียกว่าเจ้าปู่ห้อย
เอ้ย
ครับ
อู้ซับแล้วครับอู้โอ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 ้
ว้า ที่กันแรง
ไม่ธรรมดา <coughs> ส่งท้ายครับ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ